สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน เอ้ยมีลมมือหนึ่ง ลมหนาวจะมาอีกแล้ว ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด มกราคม อ่า จะมีลมหนาว มื้อนี้วันอาทิตย์ พบกับช่องป้าแมวเกษตรวัยทอง ช่วงใกล้ๆเที่ยง มื้อนี้วันอาทิตย์มีโอกาส <laughs> ออกมาเลาะเบิงสวนผลไม้ อ่า นี่เป็นต้น มะม่วงแก้วขมิ้น อ่า โดยรวมกะแห้งแล้งนั่นล่ะ <laughs> แห้งแล้งแห้งแล้งทุ่งนาเฮา นี่เป็นบริเวณสวน สวนป่าสวนหมากไม้ป้าแมว <laughs> พื้นที่ ประมาณจัก สองงาน <laughs> ป้าแมวทดลองบ่ปลูกหลายดอก อ่า ต้นที่ตายแล้วก็มี ป้าแมวใส่ไอ้ ตอนนี้มาเปิดน้ำใส่ มันเป็นน้ำ น้ำหยังก่อนล่ะ เอ่อ ป้าแมวใส่สาย พี อี จักสิเอิ้นน้ำพุ่งให้น้ำหยังป้าแมวเอาอันนี้ออก ปกติมันจะปิดอยู่นี่ มันจะออกสองแฉก เนี่ย มันจะออกสองแฉกจังสิ ป้าแมวเหรอบ่ทันใจ น้ำมันดันออกก็เลยปล่อยมันออกเลย มาเปิดน้ำใส่สวนผลไม้ อาทิตย์ละครั้ง บ่ได้ใส่ดูดอก ถ้าเห็นว่าเพิ่นเพิ่นเริ่มออกยอดแล้ว เริ่มมียอดแล้ว โอ้ยลมกับพอลมเนาะ เอาลมกะต้องขอโทษขออภัยเด้อ อันนี้เป็นต้นมังคุด ราชินีผลไม้มังคุด ปลูกไว้สองต้น เหลืออยู่ต้นเดียวนี่ละ <laughs> เนี่ย น้ำปลาแมวจะเป็นแบบนี้ สาย เป็นสายพี่อี มันพุ่งไก่โหดป้าแมวเลยเอาก้อนหินมาตันทางมันไว้ <laughs> เนี่ยส่วนส่วนต้นนี้เนี่ยเป็น มังคุดคือกัน ตายแล้วต้นนี้ <laughs> อันนี้เป็นมะม่วงสามฤดู ต้นนี้คือบ่ทันออกดอก เนี่ยหันมาข้างนี่ใกล้ๆกันนี่ ออกดอก สามฤดู <laughs> เบื้องต้นนี่นะคือคือเนี่ย คือปลูกผลไม้เนี่ย <laughs> อ่า ถัดไปอีกนั่นก็เป็นนั่นอิหยังเงาะบ่หรืออิหยัง เงาะล่ะคือ โอ้ต้นนี้เป็นหมากเป็นหมาก <laughs> หัวมุมสุดเลย อ่าเพิ่นซื้อพันธุ์หยังน้อบัดนี้ใส่นอป้ายชื่อน้อ หายแล้ว <laughs> อ้าเป็นหมาก อันนี้สงสัยอีหยังน้อ อืม อกล่องบ่ แม่นอกล่องบ่คืออิหยัง หน่วยใหญ่เติบแล้วเด้ ปกติ เขาเจ้าก็บ่ทันให้เอาดอกเนาะหมากผลไม้เพิ่งปลูก ปีเดียวหนึงบ่ทันพอปีซ้ำ เพิ่นอยากเป็นหมาก <laughs> ป้าแมวก็อยากเห็นหมากเพิ่นถ้าเห็นหมากแล้วก็ตื่นเต้น <laughs> ก็ต้องได้เอาหมากเพิ่นไว้ ปล่อยน้ำเข้าไป น้ำก็อาทิตย์ละเทื่อ ก็บ่รู้ว่าจะเพียงพอเพิ่นบ่ โดยธรรมชาติต้นมะม่วงนี่ก็ทนแล้งอยู่ อืม โอ้ยลมก็ลม ย้านเสียงลมเข้ากล้องอยู่ ถ้ามีเสียงลมแรงก็ ขอโทษขออภัยเด้อ ป้าแมวก็อยากพามาเลาะ <laughs> เออบ่ได้มาดน ปล่อยน้ำใส่แค่อาทิตย์ละเทื่อ ลางเทื่อนั่นเปิดแต่พุ่นสวิตช์น้ำพุ่นแล้วแต่มันจะ มาน้ำก็เลยบ่ได้ลงมาเบิ่ง มื้อนี้ถือเป็นโอกาสดี ลงมาสำรวจเบิ่งว่าน้ำถูกเหง้าไม้รึบ่ถูก <laughs> อืมส่วนมากก็คือเปิดสวิตช์อันโซลาร์เซลล์ขึ้นแล้วก็ เฉยล่ะบัดนี้ <laughs> ง่ายง่าย <laughs> อะใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าแมวเนาะจ้ะ อ่าโดนๆเทื่อก็จังพามาเบิงสวนหมากไม้ป้าแมว <laughs> สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ